สวัสดีค่ะกุ๊กไก่สะใภ้ยูเควันนี้เราจะมาทำยำหมูยอหมึกกุ้ง วัตถุดิบก็จะมีปลาหมึก หมูยอ และก็กุ้ง
ก่อนอื่นเราทำการลวกหมูยอค่ะ สุกแล้วก็เอาขึ้น เรามาลวกปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกสุกเราก็ตักขึ้น ลงกุ้งค่ะ เอากุ้งลงไป ลวกพอกุ้งสุกพอประมาณนะคะ เราลวกเสร็จแล้วไปทำน้ำยำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบของน้ำยำค่ะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาล มะนาว พริก หอมหัวใหญ่หั่น แล้วก็มะเขือเทศหั่น หอมแล้วก็ขึ้นช่าย และขาดไม่ได้ก็คือ น้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลานี่5ช้อน เดี๋ยวเรามาลงมือทำเลยค่ะ น้ำกระเทียมดองลงไปค่ะ น้ำปลานะคะ น้ำตาล พริกลงไปค่ะ พริกตำ
บีบมะนาวลงไปค่ะ ใส่เปรี้ยวหวานให้มันได้รสเปรี้ยวหวานเค็ม หลังจากใส่มะนาว เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ และก็ตามด้วยขึ้นช่ายแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ สุดท้ายเราก็จะมาใส่หมูยอที่เราลวกเอาไว้ ตามด้วยปลาหมึก ตามด้วยกุ้งที่เราลวกเอาไว้ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน เสร็จเรียบร้อยเราก็จัดใส่จานรับประทานได้ รสชาติเราชิมเรียบร้อยแล้ว เปรี้ยวหวานเค็ม